จิตเวชกับจิตเภทเนี่ยสรุปแล้วมันต่างกันหรือว่ามันเหมือนกันเลยมัน overlap กันยังไงในนิยามของมันครับ
เรื่องชื่อเรียกเนี่ยสำคัญสำคัญ
ครับ
หลายๆคนก็จะงงว่าจิตเภทคืออะไรอ่ะเพศหรือเหมือนเพศแบบสระเอ gender หรือเปล่าสระเอพอพานสอสลาหรือเปล่าหรือจิตเวชเนี่ยมันคืออะไรงงไปหมดคือต้องแยกอย่างนี้ครับว่าจิตเวชก่อนจิตเวชเนี่ยสระเอวอแหวนชอช้างเนี่ยเวช
gender หรือเปล่าเออ
เนี่ยมันแปลว่าการแพทย์ จิตเวชก็คือโรคที่การแพทย์ที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตนั่นแหละนะครับดังนั้นก็คือเป็นโรคที่เรียกรวมๆของทั้งหมดที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตนะครับบางครั้งเราจะไม่ได้คิดว่าโรคจิตเวชนั้นเราเขียนว่าปัญหาทางจิตเวชนั่นหมายความว่าปัญหาเนี่ยไม่ว่าคุณจะป่วยหรือไม่ป่วยแต่เกี่ยวกับสุขภาพจิตเนี่ย
ครับ อืม อืม
เราก็เรียกอันนี้หมดเลยนะครับก็จะเป็นความเครียดปัญหาเรื่องสุขภาพแบบนอนไม่การนอนมีซึมเศร้ามีวิตกกังวลอะไรพวกนี้อยู่ในกลุ่มนี้หมดเลยนะครับไม่แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบเพี้ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็คือคนปกติอย่างเช่นเราก็รู้ละซึมเศร้าก็ไม่ได้เพี้ยนนี่ก็กังวลกับคนปกติเนี่ยอาจจะเป็นแค่โรควิตกกังวลอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เห็นชัดเจนว่ามันก็คือกลุ่มโรคทั้งหมดที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตนะครับ
อืม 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 อืม
ส่วนคำว่าจิตเภทเนี่ยมันเป็นชื่อโรค
ครับ
มันจะสะกดด้วยสระเอพอสำเภาทอทหารเหมือนคำว่าประเภท
อืม
จิตเภทเนี่ยมันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า schizophrenia นะครับ schizophrenia เนี่ยเป็นโรคที่ตัวสมองเนี่ยคนไข้เนี่ยเมื่อตอนเด็กๆเกิดมาก็ปกติดีเพียงแต่ว่าพอเข้าวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ยสมองมันจะมีการหลั่งสารเคมีผิดปกติออกมาในบางตำแหน่งทำให้มันเกิดปัญหาอาการที่เรียกว่าเหมือนอาการทางจิตที่เป็นหูแว่วภาพหลอนหรือว่าอาจจะมีระแวงกลัวหรืออาจจะมีพฤติกรรมหรือคำพูดที่มันดูฟังแล้วฟังไม่เข้าใจว่าพูดอะไรหรือทำท่าแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
ในสมัยก่อนที่เขาจะเข้าว่าอุ้ยมันเหมือนคนแบบวิกลจริตไหมคืออาจจะเป็นโรคนี้แต่ว่าจริงๆถามว่าโรคนี้เจอเยอะไหมจริงๆก็คือเจอประมาณ1% ของประชากรปกติแล้วก็เป็นแค่ส่วนโรคส่วนหนึ่งในจำนวนโรคทางจิตเวชทั้งหมดนะครับซึ่งโรคทางจิตเวชส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีหูแว่วไม่ได้มีอาการทางจิตแบบนั้นอันนี้แค่เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม อืม